หลุดมาที่บ้านครับอุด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 มาลูกมา นี่ไงนี่ไง อุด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 อ้าวไม่ใช่ มาที่บ้านผมมาลูกมาอุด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 เข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว กี่ออกไปแล้วเมื่อกี้มาคุยกับผมเลยหมู หมูกับหมูมาคุยกัน
มีหมูมาหาหมูนะคะ
ตอนนี้ 3 ทุ่มนะครับ 3 ทุ่ม คุยกันรู้เรื่องด้วยนะอุดอุดอุดมานี่ลูกมาอุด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  มาลูกมา หมูคนในหมู่บ้านนี่แหละครับ น่าจะหลุดคอกออกมา เมื่อกี้เขาเข้ามาคุยด้วยเฉยเลยนะ ถ่ายไม่เมื่อกี้ลืมถ่ายเลยเขามาคุยด้วย อุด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  ลูกมา มืดถ่ายกลางคืนเนาะได้แค่นี้ น้องหมู นี่ครับเขาก็กลัวนะเขาก็ไม่กล้าไปที่อื่น พอดีบ้านผมอยู่กลางทุ่งนาครับเขา ก็เห็นแสงไฟนะเขาเคยอยู่กับคน เขาก็เลยมา ที่บ้าน เมื่อกี้เข้ามาหาผม <laughs> ผมว่าจะเอามือลูบหลังเขาก็ตกใจนะครับ เพราะเราไม่ใช่เจ้าของเขานะ เขาก็อยู่เลาะๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ มาขี้ใส่บ้านผมอยู่สองกองตรงนี้ กำลังดูทีวีอยู่ลูกโผล่มาหมูมา ซึ่งเราไม่ได้เลี้ยงนะครับ เป็นสัตว์ที่น่ารักนะน้องหมู หมูขาวตัวนี้น่าจะ 30-40 กิโลแล้วครับ เหมือนเสียงคนไอมา เจ้าของเขาหรือเปล่า อุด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  นี่ครับอยู่ตรงนี้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเขาก็ไม่กล้าเดินไปไหน อุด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  ตอนนี้ผมก็ได้ประสานไปที่ผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับผู้ใหญ่บ้านบอก เป็นหมูของคุณสายฝนนะครับ น่าจะกำลังจะมาเอาแต่ไม่รู้เขาจะจับยังไงครับกลางคืนมาหาผมแล้วมาแล้ว ว่าไงลูก นี่ เป็นเพศเมียหรือเปล่า มาลูกมา ผมไม่กล้าจับเขานะเขาตกใจไหม ลองจับดู เป็นมิตรกับเขาลูบหน้า นี่ ครับไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับหิวหิวเหรอ หิวเหรอโอ้หิวหิว น่าจะหิว ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวเราเป็นมิตรกันลูก โอเคโอเคโอเค เป็นเพื่อนกันลูกไม่ทำร้ายไม่ทำร้าย ครับครับเข้ามาเข้ามา นี่ครับผมเป็นเพื่อนกับเขานะครับสัตว์ มาลูกมาอุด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  เขาคงตกใจนะ เอามาลูกอุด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  ก็ไม่กล้าไปทางอื่นนะเขาก็มาอยู่ที่นี่ เนี่ยเจ้าของน่าจะมาละ ใช้รถไฟฟ้ามาแล้ว
ออกมาได้อะไร
ว่าโอ้เจ้าของมาแล้วครับนี่สายฝนกับเพื่อนกัน เอามาแต่เฮือนพุ่นบ่
ย่างมาเงื่อน
บ่ อันเคยป้องเพิ่นง่ายง่ายอยู่บ่ เออ ครับผมครับผม ไปแล้วครับเจ้าของมารับไปแล้วไปแล้วนะ